สวัสดีครับ วันนี้ก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับผม หลังที่กรีดครบ5มีดครับ หลังพ่นน้ำหมัก EM ไป1รอบ มาดูกันนะครับว่า จะ ได้น้ำยางเพิ่มขึ้นไหมนะครับ นี่เพิ่งพ่นไป รอบเดียวนะครับปุ๋ยคอกยังไม่ได้ใส่ ต้นไม่ออกก็มีนะครับนี่ครับ งวดก่อนได้4กระสอบ100 กว่าโล มั้งครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับผม5มีดเท่ากันนะครับ งวดนี้มาดูกันนะครับว่า จะได้สักกี่กระสอบนะครับ น้ำหนักจะ ได้เท่าไหร่นะครับผม ผมจะกรีด5มีดเท่ากันนะครับ จะ คาดเคลื่อนเท่าไหร่นะครับผม จะน้อยหรือจะเพิ่มนะครับ จะลดหรือจะเพิ่ม ไป ดูด้วยสายตาก็ ออกขวานิดนึงนะครับ หรือจะคาดเคลื่อนไปเท่าไหร่นะครับผม นี่เพิ่งพ่นไป รอบเดียวนะครับ ปุ๋ยคอกก็ยังไม่ได้ใส่เลยนะครับ ปีนี้ว่าจะใส่ปุ๋ยเคมีก่อนนะครับผม แล้วก็ ปลายฝนก็จะใส่เอาปุ๋ยคอกมาใส่ครับ แต่พ่นไปหนึ่งรอบก็ เห็น รากยางขึ้นมาเยอะอยู่นะครับ ตามโคน ต้นเล็ก ร่องกลางนะครับร่องกลางสวนนี่นะครับ เหลือเป็นว่าเพราะฝนตก หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับผม ตอนนี้ก็ กำลังจะเสร็จนะครับ หมดก่อนได้4กระสอบ แต่งวดนี้ไม่รู้จะได้เท่าไหร่นะครับผม มาลองติดตามชมตอน จกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไปครับ ครับผมเราก็ทำการเก็บเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้3 สอบครึ่งครับ น้อยกว่า งวดก่อนครึ่งกระสอบนะครับผม งวดก่อนได้4กระสอบ แต่ไม่ใช่ปัจจัยสำคัญนะครับ ปัจจัยสำคัญมันอยู่ที่น้ำหนักนะครับผม ไปครับ ทำการเอาไปขายครับผม หลายว่าเหรอ ตามชอบ
เออ คือเราก็ได้ที่ไหนเนาะ ตาว่างไปโรงเรียนบ่ โอ้บ่ย่างเอาเงินเราส่งเนาะ บ่ขึ้นได้ไปส่งเอาเหรอ
25 25
ไปส่ง
46
46 ก็บ้านก็ปีบ่ได้ไปงานกับ
42
42 อันนี้นะเขาก็อันนั้นบ่ได้อย่าง
40
ครับเราก็ได้ทำการขายเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้153กิโลนะครับ งวดที่แล้วได้163นะครับ ก่อนพ่นครับผม ตอนนี้หลังพ่นนะครับ ลดลงมาประมาณ10กิโลนะครับ เพราะว่าผมกรีดกลางวันด้วยนะครับ ยังไม่มีความแตกต่างกันเยอะนะครับผม ยังไม่เห็นผลครับปุ๋ยคอกยังไม่ใส่ครับเพิ่งพ่นรอบเดียวครับผม ฝนตกกรีดกลางวันด้วยครับ เดี๋ยวนี้ก็ตกครับผม บางทีก็ 3-4 วันก็ไปกรีดครั้งนะครับฝนตกกรีดไม่ได้ครับ บางทีก็กรีดกลางวันครับ ครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ